สวัสดีค่ะพวกเรากลุ่มใบใสหัวใจสตรอง
สวัสดีค่ะ
ขอนำเสนอกิจกรรมตามโครงงานคุณธรรมที่มีชื่อว่า
มัคคุเทศก์น้อยแพงฮักรักถิ่นเกิดสำหรับโครงงานของเราได้มีการสำรวจปัญหาพบว่าในปัจจุบันเด็กและเยาวชนรวมถึงเพื่อนๆนักเรียนโรงเรียนหนองหานวิทยาหลงลืมรากเหง้าหลงลืมวิถีชีวิตทรัพยากรในท้องถิ่นไม่รู้จักความเป็นตัวตนหรือแม้แต่สถานที่สำคัญใกล้บ้าน
มัคคุเทศก์น้อยแพงฮักรักถิ่นเกิด จากปัญหาทั้งหมดที่กล่าวมาทำให้ความเป็นท้องถิ่นค่อยๆ จางหายไป รากเหง้าของความเป็นตนเองค่อยๆ ถูกหลงลืมไป พวกเราและเพื่อนๆจึงมีโครงงานในครั้งนี้
และมีการดำเนินงานเพื่อตอบสนองวัตถุประสงค์ 3 ข้อคือ 1. เพื่อปลูกจิตสำนึกให้กับนักเรียนโรงเรียนหนองหานวิทยา 2. เพื่อศึกษาแหล่งท่องเที่ยวและทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่นในเขตอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี และ 3. เพื่อศึกษาและสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของผู้คนในเขตอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี
ในการดำเนินงานในครั้งนี้ เรามีการดำเนินงานออกเป็น 3 ระยะคือ
ระยะที่ 1 สืบค้นดวงใจ โดยในระยะนี้เรามีการจัดตั้งกลุ่มจิตอาสาขึ้น เพื่อระดมความคิด วางแผนการดำเนินงาน รวมไปถึงสืบค้นข้อมูลท้องถิ่น จากเอกสาร ตำรา และลงพื้นที่พูดคุยกับปราชญ์ชาวบ้านในชุมชน โดยใช้ชื่อกลุ่มว่า
ไวใสหัวใจสตรอง
ไว้ใส่หัวใจสตรอง มีการร่วมกันคิด ร่วมกันทำ ภายใต้เงื่อนไข ร่วมกันทำดีอย่างมีปัญญา
ระยะที่ 2 ร่วมใจสืบสานเป็นการนำเอาความรู้ความเข้าใจที่ได้จากระยะที่ 1 มาบอกต่อแก่เพื่อนนักเรียน และต่อยอดองค์ความรู้โดยอยู่ภายใต้กิจกรรม นาทีนี้เพื่อบ้านเฮาและกิจกรรมชั้นเรียนบ้านเฮา
นาทีนี้เพื่อบ้านเฮา ชั้นเรียนบ้านเฮาซึ่งทั้งสองกิจกรรมเป็นการบอกต่อองค์ความรู้เกี่ยวกับท้องถิ่นอำเภอหนองหานอย่างสม่ำเสมอ อันจะเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจ การกระตุ้น การสร้างค่านิยมเกี่ยวกับการรักบ้านเกิด และยังเป็นการกระตุ้นเตือนความเป็นท้องถิ่นได้เป็นอย่างดี
นอกจากนี้เราสร้างเส้นทางการท่องเที่ยวในเขตอำเภอหนองหาน โดยเริ่มต้นจากแหล่งมรดกโลกบ้านเชียงที่มีอายุมากกว่า 5,000 ปี ไปที่ชมพระอุโบสถดอกบัวกลางน้ำแห่งเดียวในประเทศไทย ชมเมืองหนองหานน้อย ที่เป็นจุดเริ่มต้นตำนานเมืองหนองหาน ตำนานท้าวเชียงงาม และตำนานผาแดงนางไอ่ ทั้งหมดนี้ได้ผูกโยงเอาความเชื่อ ประเพณี และวัฒนธรรมเข้าไว้ด้วยกัน
และเรายังเชิญชวนทุกท่านให้มาร่วมประเพณีบุญบั้งไฟ ต้นกำเนิดตำนานรักผาแดงนางไอ่ ซึ่งเป็นประเพณีที่โดดเด่นและมีชื่อเสียง อีกทั้งยังมีการผูกโยงเรื่องราวเข้ากับตำนานผาแดงนางไอ่ ซึ่งเป็นตำนานพื้นบ้านประจำอำเภอหนองหานได้เป็นอย่างดี
ระยะที่ 3 รักษาไว้ในความดี กิจกรรมในระยะที่ 3 เป็นการสืบสานให้ความรู้อยู่สืบไป โดยมีกิจกรรมคือการจัดอบรมมัคคุเทศก์ที่ดี เพื่อเตรียมตัวเป็นมัคคุเทศก์น้อยแพงฮักรักถิ่นเกิด ในการออกให้ข้อมูลนักท่องเที่ยว และออกปฏิบัติหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์น้อยแพงฮักรักถิ่นเกิด พวกเราได้มีการร่วมมือกับเทศบาลตำบลหนองหาน วิสาหกิจชุมชนหนองหาน พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบ้านเชียง และในเขตชุมชนหนองหาน เกิดเป็นอัตลักษณ์และคุณค่าที่ดีงาม เป็นการสร้างเสริม คุณเป็นการสร้างเสริมคุณค่าในท้องถิ่น
จากการดำเนินงานเราสามารถสรุปได้ว่านักเรียนโรงเรียนหนองหานวิทยามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องราวประเพณี วัฒนธรรม แหล่งท่องเที่ยวในท้องถิ่นเพิ่มมากขึ้น และยังมีค่านิยมเกี่ยวกับการรักบ้านเกิดหวงแหนความเป็นรากเหง้าของตนในระดับมากที่สุด ซึ่งเป็นผลมาจากการทำกิจกรรมต่างๆ ตามหลักของสังคหวัตถุ4คือ
ทานคือการเสียสละและเอื้อเฟื้อต่อผู้อื่น การทำกิจกรรมในแต่ละครั้งเราจะเสียสละในการเวลาในการทำและทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม ปิยวาจาคือการพูดจาที่ไพเราะในการดำเนินงานของเราทุกระยะ เราจะ ดำเนินงานด้วยความไพเราะต่อกัน
อัตถจริยาคือการสงเคราะห์ทุกชนิด หรือการประพฤติในสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น โดยในกิจกรรมมีการสร้างความรัก ความห่วงแหน และร่วมสืบสานประเพณีอันดีงาม สมานตตาคือผู้ที่มีความสม่ำเสมอ หรือผู้ที่มีความประพฤติอย่างเสมอต้นเสมอปลาย โดยจะเห็นได้จากกิจกรรมที่มีการมุ่งเน้นให้เกิดการทำความดีอย่างสม่ำเสมอ ในการปฏิบัติหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์น้อยแพงฮักรักถิ่นเกิด
นอกจากนี้กลุ่มของพวกเราได้ใช้หลัก ธรรมอริยสัจสี่ในการทำงานคือ กระบวนการในการแก้ปัญหานักเรียนต้องรู้จัก เรียนรู้สภาพของปัญหา รู้จักหาสาเหตุของปัญหา รู้จักตั้งจุดประสงค์ และรู้จักสรรหาวิธีการแก้ปัญหาที่เหมาะสม สามารถทบทวนตรวจสอบได้
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมในโครงงานของพวกเรา ซึ่งเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นส่วนเล็กๆ ที่สร้างจิตสำนึกในการทำความดีให้เกิดขึ้นในสังคม เพราะถ้าทุกคนทำความดี เพราะถ้าและทุกคนเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม ประเทศชาติก็จะสงบสุข
หากทุกท่าน ถูกใจในการทำงานของเรา เป็นกำลังใจในการทำดีต่อไป และพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ